และนี่ก็คือวันที่สองนะครับที่เรากันอยู่กันที่พักเนาะซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเราได้ทำการศึกษาทำการเรียนรู้ทำการเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันค่อนข้างที่จะเที่ยวเนาะซึ่งวันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนบ้างแต่แน่ๆนะคะก็อาจจะมีแม่น้ำตกก็ดอยอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าอันนั้นแหละครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้างซึ่งกิจกรรมก็ยังไม่ได้แพลนเอาไว้แต่ว่ามีแน่นอนครับงั้นไปดูกันเลยครับ มื้อเช้าเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเราจะพลาดไม่ได้เลยกับการที่เราจะต้องเติมท้องให้อิ่มก่อนนะฮะก่อนที่เราจะออกไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สิงห์ปาร์คแล้วที่เชียงรายเนาะซึ่ง คนน้อยมากทุกคน นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ประชาสัมพันธ์แล้วเราก็จะไปเช่ารถกอล์ฟนะครับเข้าไปสำรวจเดินเล่นต่างๆเลยตอนนี้เราไปฟาร์มดีไซน์กันก่อนเพื่อไปซื้อน้ำมากินคือร้อนสุดๆแต่ว่าก็สวยจริงๆนะ วันนี้นะครับเราก็ได้มาที่สิงห์ปาร์คซึ่งเราเอาจริงๆคือเรามา research งานนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็เรารวมเที่ยวด้วยแล้วละกันเนาะว่าวันนี้เราจะอัดคลิป vlog อะไรให้ทุกคนดูบ้างนะครับมันก็อาจจะมีช่วงบางตอนที่งงๆบ้างเพราะว่าเราก็ไม่ได้เตรียมการอะไรเอาไว้มากมายนะฮะก็มาด้นสดเอาที่นี่เลยเนาะซึ่งวันนี้ก็มากับเพื่อนประมาณห้าคนนะครับก็คิดว่าจะเอาคลิปนี้นะฮะเป็นไดอารี่เล่มหนึ่งละกันที่เหมือนได้เก็บว่าก่อนที่เราจะเรียนจบปีสี่เนี่ยเราได้มาที่นี่กับเพื่อนๆนะครับก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเก็บไว้จดจำนะครับผม เออ ให้เกียรติจุดที่เขาเตรียมมาหน่อย ร้อนไหม <laughs> ตอบจากใจจริง
เป็นเมดิเตอร์เรเนียนก็คือมีแดดแต่ว่าอากาศไม่ร้อน
อ่าสวิตเซอร์แลนด์อะไรยี่ <laughs>
เออแบบสามารถหนูสามารถถ่าย
ตรงนี้น่ารักตรงนี้น่ารัก
เฮ้ยตรงนี้น่ารักมากเลย
วิ่งเล่นอ่ะวิ่งเล่นอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะน่ารัก
ก็ พวกผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้หนูก็เอา
เซตสองโลใหม่
Action
หนึ่งสองสามไป Chilling Sunday Oh my god
แล้วแพทตี้ซีกูด
Oh my god it's vacation time Oh my god Oh
ทุกคนจะเห็นเทคนิคหนึ่ง ก็คือกดรัวไว้ รัวไว้เลย แล้วเดี๋ยวค่อยเลือกเอา
น่าจะดำ
และตอนนี้เราก็ถึงตาของมื้อเที่ยงกันแล้วนะครับ ซึ่งเราอยู่กันที่ร้านอะไรครับแฟง
ร้านพิซซ่าเรียค่ะ
ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า ถึงงานเนาะ
เฮ้ยไม่ อีนี้ต้องรีวิว
นี่นะคะก็จะเป็นสลัด balsamic นะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าเมนูสดชื่นสดชื่นยามบ่ายนะคะสำหรับพวกเราที่รักสุขภาพ
กินแล้วสดชื่นเลยนะ กิน
กิน
สดชื่น
แล้วสดชื่นเลยนะ
แล้วสดชื่นนะจะสดชื่นนะ
ต้องสดชื่นนะคาดหวังนะ
อย่าให้ผิดหวังนะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
อย่า
พัดลมค่ะพัดลม
สดชื่นจริง เหมือนแพทริเซียเลยอีซ่า
ชมเตคนนี้นะฮะ
ชมไม่หยุด
ชมไม่หยุด
เหมือนแพทริเซียเลยค่ะ
อีสัตว์ลูกกู
ยืนยันค่ะแพทริเซียกูด
เหมือนสาวญี่ปุ่นแบบ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตไปกินข้าวแป๊บนึงแล้วฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บฟุตให้ดูกันต่อนะครับว่าเราจะไปทำอะไรอีกในวันนี้นะครับ แต่บอกได้เลยว่าวันนี้กิจกรรมแน่นมากๆนะครับ แล้วก็ สนุกต่อไปฮะ
แปลง
มึงไม่ไหววะ
กูเล่น
เห็นแล้วใจสั่นแล้ว
แล้วโรยเอาหนูโรยไปที่นู่นแล้วพี่จะโรยหนูกลับมาปะไม่มีใครเล่นเป็นเพื่อน
เฮ้ยมึงกูกลัวแต่ไอ้เหี้ยกูทำใจมาเล่นอันเล็กอะมึงกูกลัว กูปวดฉี่นะเนี่ย
เล่นไหม
ไม่เล่นกูกลัว
สามร้อยเล่นค่ะ เล่นคนเดียวก็ได้ไม่มีใครเล่นเลย
Later.
อันนี้ร้อยเมตรเลยเหรอ
ไม่รู้ ใครจะเล่นนะ
โอ๊ยไม่ไหวเวียนหัว
ก่อนที่จะเล่นอ่ะ เหนื่อยกับบันไดก่อน
โอ๊ย
ยี่สิบปีนี้จะไม่เคยเหนื่อยเท่านี้มาก่อน
บันไดหอไม่สูงขนาดนี้
กูเดินทั้งอาทิตย์ยังไม่เท่าเดิม
มึงเป็นลาพันเซลเหรอมึงอยู่หอแล้วถูก
ถึงแล้ว หอบแดกก่อน
วันนี้นะคะเรา
อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ขึ้นมาได้เลย
ไปเลยฮะ
สุดปัง
กรีดออกกรีดด้วยนะกรีด
ฮะ ไม่ถูกใจเต้น
อุ้ยฝูงฝูงนกสวยจังเลย
โอ้ยขนนก เรียกขวัญก่อน
ไม่น่ากลัวหรอก
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมา
นี่ เราเล่นกันบ่อย
ร้องเพลง
เราผิดเรายังผิดเลย
พร้อมยังครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเล่นให้เนาะ
อ้าว โอเคค่ะ
โอเค ไปถึงฝั่งนู้นมีรถรับ มีคนปลดอุปกรณ์ให้ มีคนเบรกให้
โอเค
เนาะ
มีสติไหม
ทุกอย่างโอเคตอนนี้พร้อมไหมฮะระวังประตูเปิดนะครับ
พี่ระวังมือนะ
บายบายนะ
bye bye
มานั่งลง
bye bye สู้ๆนะ
เย็นใจเย็นใจเย็น
ระวังโทรศัพท์ตกนะ
โทรศัพท์ถือดีๆนะครับ
ไม่ได้
เชือกจับได้หรือว่าไม่จับก็ได้
โอเค
สามารถปล่อยมือได้โอเคพร้อมนั่งลงยกขาขึ้น
โอเค อ้าว โอ้ย
หนึ่ง ไป ไปไปไป ยกขายกขายกขา
โอเคแล้ว ไป
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอยกขา
กูรักมึงนะ
ไปที่นั่งเลยนั่งลงไปเลย
บายบายบาย บายบาย
โอ้ย bye bye
ย่าหูหาย โอ้ต้นไม้ไปแล้ว โอ้โอ้มัน ไม่รู้ เออแค่กูลงกูก็รู้สึกว่ากูเบิร์นประมาณนึงละ
ไม่น่ากลัวแต่ว่าน้ำลายแม่งแบล โอ้ย
อันต้องเหมือนเวลาหมาขับนั่งรถอะ
เออลมตีหน้าเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสถานที่ถัดไปนะครับที่คิดว่า น่าจะสวยแล้วก็ถ่ายรูปสวยได้อีก แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปกันแบบมี trick or trick ให้ทุกคนด้วยว่าเออเราจะแบบถ่ายรูปยังไงให้สวยนะฮะกับคุณลีโอพุทธิพงศ์นะครับผม เดี๋ยวเรา ไปดูกันต่อว่าเราจะไปไหน เหนื่อยมากและร้อนสุดๆ
อยากเข้ากล้องอยากเข้า
เต่าทอง อุ้ยอุ้ย
ให้เธอรู้ว่าฉันชอบอ่ะแบบสั่น
ตอนนี้นะครับเรามาขอพักกันอยู่ที่คาเฟ่ใกล้ๆกับสิงห์ปาร์คนะฮะเพราะว่าร้อนมากเราต้องการห้องแอร์ที่มีแอร์จริงๆนะครับซึ่ง ที่นี่ก็ตอบโจทย์มากๆเลย น่ารัก อืม ความพยายามของเรานะครับ ในการที่จะถ่ายรูปนะครับ เราเต็มที่ครับ แม้ฝนจะตก
มึงมันก็ไม่ค่อยไม่ได้หนักอ่ะ
ไป
ไม่ได้หนัก
ขึ้นฝั่งครับ อย่ามา อย่า
แล้วก็ไม่บอกกู
ทุกคนตอนนี้นะครับก็ถึงประมาณบ่ายโมงแล้ว ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มาแวะทานอาหารกัน แต่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ Art Gallery นะครับชื่อว่าขัวศิลปะนั่นเองก็เป็นสถานที่ที่รวมงานศิลปะของศิลปินที่เป็นชาวเหนือเนาะซึ่งข้างในนี้ก็จะมีงานไม่ว่าจะเป็น fine art หรือว่างาน Object Design อย่างเงี้ยก็จะมีอีกมากมายนะครับรวมถึงข้างหน้านี้ก็จะเป็นชิ้นแรก ๆ เลยเนาะที่เดินเข้ามาก็จะเห็นนะฮะซึ่งที่เรามาที่นี่นะครับเพราะว่าข้างๆเนี่ยมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งเนาะซึ่งเราก็สามารถทานอาหารที่นี่ได้เลยนะครับก็ ตอนนี้ก็คือรอคิวแหละก็เลยมาดูแบบงานศิลปะกันก่อนนะฮะ ทุกคนก็จะ ถ่ายรูปกันประมาณนี้นะครับเราก็มีงานศิลปะต่างๆ ซึ่งก็ขายนะฮะ แต่ว่าก็สวยจริงแหละ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารเนาะแต่ว่ามันมีคนเยอะอยู่นะครับ ซึ่งอู๋ไม่สามารถถ่ายได้เนาะก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูหน้าตาอาหารเลยแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับก็คือ Welcome Drink ที่เขาจะเอามาเสิร์ฟให้เป็นอย่างแรกก็คือน้ำอัญชัน กับน้ำใบเตย ซึ่ง เขาก็จะมาให้เลย ประทับใจไหม
เต็มสิบ
น่ารักจัง เดี๋ยวเราก็จะฝากท้องไว้ที่ร้านนี้ในเที่ยงวันนี้นะครับ ไม่ทันหลับตา ตื่นมาก็หมดจานแล้ว
มันหมดแล้วแฟน
สิบห้านาที
เดี๋ยวนี้
ถึงหรือเปล่าเดี๋ยวกูดูกูลงตอน
ไม่ต้องจับเวลา ฮัลโหลสิ
สิบเจ็ดนาที
อืม
ทำเวลาเยอะอยู่วันนี้
รีบรีบไปไหน และเราทุกคนก็กินกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ กินไม่หยุดเลย
ขึ้นรถได้ไม่เกิน
กินไม่หยุดเลย
มึงเมื่อกี้คือยังไม่ถึงสองนาทีเลย
กินอีกแล้ว แล้วเราก็มากินกล้วยทอดอารมณ์ดีนะครับ เป็นร้านที่น่ารักมากทุกคน มีความแบบ มินิมอลน่ารักน่ารักนะคะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ซึ่งเราก็จะซื้อกล้วยทอดร้านนี้ ไปกินกับขนมครกร้านนู้น ที่อยู่ตรงนู้นนะครับ
กูปวดท้องอ่ะ
หยิบหนึ่ง
เดี๋ยวกลับแล้วแฟน
อยากกินอีโนอ่ะ
ร้อนไหม
หยิบหนึ่ง
โอ้
จริงเหรอ
ก็มันเพิ่งทอดเสร็จ อ่ะมันได้พูดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยร้อนไอ้สัตว์
ดีมากทำได้ดีมาก
เหี้ยมากแล้วบอกหยิบหนึ่งกูก็หยิบ หยิบหนึ่งกูว่าไอ้เหี้ยเอาไงดีวะร้อน
เกิดกินเข้าไปทำหน้าตลกกว่านี้
ไม่เห็นร้อนเลย
เออใครบอกร้อน
เออ
ไหนไหนไหนใครบอกร้อน
นะ
ใครบอกร้อน นะ
พี่นะ
ใครบอกร้อน
ขออีกคำดิอร่อยปะ
อ๋อเนี่ย
Later.
และตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็นวันที่สนุกมากๆทุกคนสนุกมากๆเลยครับเพราะว่าได้ไปเที่ยวต่างๆนะครับแล้วก็ได้กินอร่อยๆทั้งวันเลยทุกคนวันนี้กินจุมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เหนื่อยมากๆด้วยเช่นกันทุกคนวันนี้คือ มีทั้งแดดทั้งลมทั้งฝนทุกอย่างไม่เป็นใจเลยนะฮะแต่สุดท้ายเราก็จะได้รูปน่ารักๆมาลง ไอ จี อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าอะไรจะไม่ใช่อุปสรรคของเราเด็ดขาดนะครับผมและที่สำคัญนะครับอุเพิ่งรู้นะทุกคนว่าเชียงรายเนี่ยก็มีสถานที่ unseen ท่องเที่ยวแบบ ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเพราะว่าตอนมาครั้งแรกก็คิดว่าเออจะแค่มาทำงานใช่เปล่าแต่พอได้มาจริงๆแล้วอะแล้วพอได้เช่ารถได้ไปสถานที่ต่างๆนะครับก็ทำให้เห็นว่า เออสถานที่ท่องเที่ยวมันมีเยอะมากทุกคนมันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบเป็นที่ที่มันแบบ mass เท่าไรเนาะซึ่งสถานที่แบบแค่ทุ่งหญ้าแค่สวนแค่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ที่ที่เราสามารถถ่ายรูปได้นะครับแล้วมันก็ออกมาค่อนข้าง ประทับใจแล้วก็พอใจมากๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนเป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็ ง่วงมากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้คือ สกินแคร์หมดแล้วนั่นเองนะฮะก็เลยคิดว่าจะเอาที่มาสก์นะครับผมอันที่ มีอยู่อันนี้นะครับมามาสก์คืนนี้แล้วก็จบนะครับแล้วก็นอนเลยก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะตื่นเช้ามาแบบสดใสแล้วก็กลับบ้านแบบมีความสุขนะครับก็เหมือนที่บอกนะครับคิดเสียว่าทริปนี้ก็เป็นทริปที่เป็นไดอารี่ของอู๋แล้วกันเนาะที่ทำให้อู๋รู้สึกว่าเออก่อนที่อู๋จะจบปีสี่เนี่ยอู๋ได้มีเรื่องราวได้มีการท่องเที่ยวกับเพื่อนๆนะฮะก็ ถ้าใครไม่ชอบอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับก็ถือว่า ผ่านๆไปแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครไม่ชอบก็ขออภัยนะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้ใครชอบอะไรยังไงนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อู๋ด้วยนะครับแล้ววันนี้อู๋ก็ต้องขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะ